และคลิปที่ 2 ของวันเนี่ยคือโอ้โหลงคลิปติดต่อกันแบบว่า 2 คลิปติดเกินนะครับ ก็ก่อนจะไปนะครับขอบคุณ ID น้องกี้ด้วยนะครับที่ส่ง ID มาให้ สุ่มนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเทสดวงจากทางบ้านละกัน ผมได้คอนเทนต์นี้นะครับมาจากเพื่อนๆที่เอา ID มาให้สุ่มเว้นโชว์หรือว่าสุ่มในไลฟ์โชว์เนาะ ก็สำหรับ ID ผมเนี่ยเดี๋ยวไปว่ากันนะครับ ส่วน ID น้องกี้เนี่ยวันนี้นะครับผมจะมาเทสดวงของผมอ่ะ ให้เพื่อนดูกัน แล้วก็ น้องกี้เนี่ยเขาไว้วางใจให้ผมอะมาสุ่มนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกลือมากเกลือน้อยเกลือขนาดไหนนะครับ เราต้องไปติดตามการสุ่มกัน ก็การสุ่มนะครับ rate อัตราการสุ่มเนี่ยคือดาบเนี่ย ต้องไม่ใช่ดาบดิต้องบอกว่าเงาเนี่ยคืออยู่ที่ 2.9 นะครับ เงาเนี่ยเป็นสิ่งที่หายากเพราะเป็น A บวกเนาะแล้วก็อาวุธฝึกนะครับของเดสน่ะก็คือจะเป็นดาบแหละนะครับ อยู่ที่ 1.5 เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ ก็ไม่ได้ยากมากแล้วก็ไม่ได้ง่ายมากนะครับ ส่วนที่เหลือ S เนี่ยมีโอกาสออกหมดเลยเพื่อนอยู่ที่ 0.030 แล้วก็ 0.015 นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ แบบว่ามันควรออกแบบ มาสักใบหนึ่งถ้าเราสุ่มแบบว่าประมาณสัก 4-5 หมื่นนะสมมุตินะนะครับ ก็เพชรตอนเนี้ยมีทั้งหมดคือ 175,262 นะครับ ผมจะหมดเท่าไหร่ในการสุ่มคลิกนึงเนี่ยจะหมดไปที่ 500 เพชรนะครับ เพื่อนถือว่าค่อนข้างแพงพอสมควรเนาะก็ โอเคครับ คลิปนี้อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็สัปดาห์ ID น้องกี้เนี่ยผมขอหมดน้อยๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า ID ผมเนี่ยหมดเท่าไหร่ช่างมัน ID คนอื่นเนี่ยขอหมดน้อยๆไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ 500 แรกไปดูเชิงกันดีกว่าครับ ว่าจะมาหรือเปล่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย แล้วเงามาเลยเพื่อนโอเคครับ 500 แรกก็ สำแรงฤทธิ์นะฮะอ่ะก็โอมจงอย่าเกลืออย่าเกลือนะครับ คือแบบ ขอละ ขอแบบว่าหมดน้อยๆได้ไหม โอเคชุดนะครับ ชุดมา ทำไม โอเค โอ้โห ปึ๊บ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 โอ้ยดาบมาเพื่อนโอเคอาวุธฝึกนะครับ ก็มันแพงตรงที่มัน500เพชรเนี่ยแหละเพื่อนเอาตรงนะแล้วก็ไม่มีแพ็คแถมเว้ยแต่ถ้า500แล้วมีแพ็คแถมนะผมว่ามันโอเคอยู่นะโอเคอยู่ครับเพราะว่ามัน น่าจะแบบ ไม่อะไรมากอะเงามา2แล้วนะครับหมดไป 5,000 แล้วนะครับ โอเค มา เงามา3ครับเพื่อน โอเค ปึ๊บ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 โหรองเท้าล้วนเลย ใส่จนแบบว่า บุกน้ำลุยไฟนะก็ยังเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้แบบเรื่อยๆนะรองเท้านะ และยังไงมาหรือเปล่าโอ้โหไม่มา ขอแหละ ขอได้ไหม ขอแบบหมดน้อยๆนะฮะเพชรไหลไวมากครับเพื่อนๆตอนนี้ฮะเราอย่าไปมองเพชรนะครับเพราะว่ามันไหลไวจริงครับ มันเป็นการสุ่มแบบ500อ่ะเพื่อนดูดิ เฮ้ยแล้ว โอ้โหแล้วเมาส์ผมมันเบิ้ลรัวๆเพื่อนไม่รู้เลย เฮ้ยเงามาโอเคครับ ดาบ เงามาอีกแล้วนะครับ เงาครบไหมเนี่ยหรือว่าเกินละ ตอนนี้เราต้องหาดาบเพื่อนอาวุธอะอาวุธอะ หมดไปตอนนี้ เยอะแล้วนะครับก็ได้อาวุธมา1ชิ้นเองนะ ขอละ โอ้โหเงา ผมว่าเงาละเราน่าจะเกินแล้ว เงา ใครบอกว่าเงาออกยากนะตอนนี้ผมคิดว่า น่าจะไม่ใช่ละใน ID ของน้องกี้นะครับ ID คนอื่นอาจจะเงาออกยากก็ได้นะ แต่ตอนนั้นคือดาบนะครับดาบคือ 1.5 นั้นเพื่อน โอ้โห ดาบ อีกสัก1อันได้ไหมดาบคือมันออกยากมากเพื่อน โอ้โห มาเท่าไหร่แล้ว 15,000 เพื่อน คือไอเนี้ยได้มาเกือบครบแล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้ดาบเลยดาบมาได้แค่มา1ชิ้นน่ะเพื่อนเงาเราได้มา3ละ โอ้โห เวรกรรม 15,000 ครับเพื่อนๆกลมๆนะ ดาบ ไม่มาเลย โอ้ความฝันที่ผมจะหมด 15,000 คือไปละ เห็นทีดองกี้แล้วผมสยองเลยไอดีผมนี่จะรอดไปนะ โอเคยังไม่มาเลย มันบั๊กไหมเนี่ยเฮ้ย ดาบหายไปไหน ชุดนะครับ 1.5 เงามาอีกแล้ว เงานี่น่าจะครบแล้วปะ ครบ4อันละนะครับ ก็ขาดอีก2เงาเนาะ โอ้โหหมดไป 20,000 แล้วปะตอนนี้ โอ้โหเงา เงาล้น เงาล้น และเงาล้นจริง หมดไป 20,000 แล้ว เอ้ย เขาสาไว้วางใจมาให้เราสุ่ม เอ้ย มันจะเกลือขนาดนั้นไม่ได้ โอ้โหดาบ คือทั้งหมด 30,000 แล้วแบบ ยังไม่ได้ดาบเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปถามเจ้าของไอดีโอเคดาบมาครับ ว่าจะให้สุ่มต่อหรือเปล่านะมันเกลือจริงๆอ่ะ ผมไม่ค่อยอยากอ่ะ ก็อย่างว่านะมันมีเกลือมีอะไรเหรอเพื่อนใครจะมาดวงดีตลอดใช่ไหมโอ้โหเงามาเกินแล้วครับตอนเนี้ย ดาบมา2ใบครับเพื่อนหมดไป 25,000 นะครับตอนนี้ เงาเนี่ย คือน่าจะครบแล้วปะ เงาครบแล้วครับเพื่อนขาดไอ้เกินมา1ด้วยขาดดาบถึง3ใบครับเพื่อนก็หมดไปทั้งหมดเนี่ยคือ 25,000 แล้วนะครับถือว่าแพงพอสมควรนะ โอ้โห ขอได้ไหม ขออย่าหมดเยอะเลย ขอร้องล่ะ อุ้ยโอเคดาบมา ถ้าหมด 30,000 เนี่ยผมว่าโอเคอยู่ เรทมันอยู่ประมาณ 30,000 นะครับเพื่อนๆ โอ้โห เงามาเกินใบหนึ่งละ เงา S นะครับ ยังไง ยังไง โอ้โห โอ้โห ยัง ตอนนี้หมดไป 30,000 เพื่อน ยังไม่ปิดนะครับ กำลังเข้าอยู่ที่ 35,000 นะตอนเนี้ย อย่าปิดเยอะเลย ขอละเกม โอ้โห ดาบไปไหน โห รองเท้ากับไอ้นี่มาเต็มๆเลยอะ ไอ้ที่ประดับผมปะ นะครับ โอ้โห ชุดก็มาแต่ไม่มีดาบ ชุดนี้ออกยากพอสมควรนะ ชุดก็ยังไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ เรทมันเท่าไหร่วะ ชุดอะ ชุดยังออกมาแค่1อะเพื่อน โอ้โห หมดไปตอนนี้คือ 35,000 แล้วเพื่อน เชี่ย เพชรเขาที่เขาสะสมมา โอ้โห เงามาเกิน ชุดมันกี่เปอร์เซ็นต์วะ ขออนุญาตดิ ชุดมันอยู่ที่ 11 นะครับ เงาน่ะ 2.9 ก็ตีไป 3 เปอร์ อาวุธได้ 1.5 อาวุธนี่มันก้ำกึ่งเลขแบบ แย่มากอาวุธอะ หมดไป 35,000 แล้วอ่ะเพื่อน แพงจัดอะ โอ้โห เฮ้ย ดาบมา ดาบค่ะ อันสุดท้ายปะ ขอละ ไม่รู้ว่าพอรับได้หรือเปล่านะ ราคามันจะแพงเกินไปหรือเปล่านะครับ คือผมอยากให้ไอดีคนอื่นปิดน้อยๆไง ไอดีผมอะมันน่าจะไหลค่อยว่ากันปิดได้ปิดก็ไม่เป็นไรนะ โอเคดาบครบ หมดไปทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ 40,000 นะ ไม่ถึงนะ ยังโชคดีที่ไม่ถึง ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณ ไอดีน้องกี้มากๆนะครับ เพื่อนๆผมก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้ว หมดไปทั้งหมดอ่ะคืออยู่ที่ 39,000 นะครับ 38,000 39,000 นะ ตีไป 38,000 แล้วกันนะครับ ก็กลมๆเนี่ยคือถามว่าเยอะไหมมันเกินเรทมา จริงๆเรทอ่ะผมตั้งไว้ประมาณสัก 35,000 ไหม เยอะเกินไปเปล่าประมาณสัก 30,000 แล้วกันนะครับ ใครปิดไม่เกินเนี่ยผมมองว่ามันคุ้มแล้ว ใครปิดไม่เกิน 30,000 อ่ะคือคุ้มมากๆ แต่ถ้าใครปิดมา 30,000 อ่ะไม่ถึง 40,000 อ่ะก็ถือว่าพอรับได้ แต่ถ้าปิดเกิน 50,000 ขึ้นไปเนี่ยถือว่าแพงแล้วครับ ก็เรทอ่ะประมาณ 30,000 แล้วกันเนาะ ตีประจากเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆ ก็โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆน่ะหมดกันไปเท่าไหร่นะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าหมดน้อยหมดเยอะ สำหรับทางด้านตัวละครเดธนะครับถามว่าเป็นตัวละครที่ดีไหมควรที่หาไหมผมอะยังไม่รู้เลยเพราะว่าผมอะยังไม่ได้เล่นเลยนะครับก็ เดี๋ยวขออนุญาตดูซิ โอเคน่าจะแลกมาได้เลยนะครับผมขออนุญาตแลกมาก่อนแล้วกัน ก็สามารถรับตำนานได้เลยนะครับเพื่อนๆก็น้องกี้เติมไว้ที่เรียบร้อยนะก็ของวัตถุดิบแหละที่เหลือน่ะก็เอาไปฟิกได้ครับที่เหลือก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอันนี้เงาเนี่ย มันซ้ำเกินมา1ชิ้นนะครับก็คือ S ซ้ำเกินมา1ชิ้น ส่วนรางวัลการเล่นจริงๆมันก็มีการเล่นนะจริงๆเราไปลุ้นจากการเล่นสักใบหนึ่งเผื่อเปิดได้ดาบก็ได้เผื่อได้ S บวกด้วยอะไรวะเนี่ยก็นั่นแหละแต่เราแบบ สุ่มแม่งเลยไงนะครับอ่ะไปแล้วครับเพื่อนฝากเป็นกำลังใจให้ ID หลักผมด้วยแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องกี้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณ ID น้องกี้ครั้งหนึ่งด้วยนะครับกราบขอบคุณจริงๆนะครับคลิปนี้ถ้าไม่ได้ดีน้องกี้ก็ไม่มีคอนเทนต์นี้นะครับไปแล้วผมจะขอตั้ง เทสดวงนะครับเป็น EP แรกแล้วกันนะครับเริ่มจาก EP นี้ไปแล้วบ๊ายบาย